โอ้หวัดดีครับก่อนลูก โอ้โห ปะโทน้องนอตตี้แม่พี่น้องแล้วเบิ่งนั่นล่ะ <laughs> อาจารย์ใหญ่มะ
จ้าโอ้
อาจารย์ โอ้หวัดดีแล้วหวัดดีครับ
แต่ว่า
หวัดดีครับหวัดดีครับ อืม
สวัสดีครับไปโรงเรียนนะครับ
อืม
นี่ก็ซ้ำนี่ล่ะ
อืม เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดีไหมหวัดดีไหมหวัดดีครับไป
บัดดีบัดดีบัดดีแม่บัดดีไหม
ว้ายพี่น้อง
บ้านโอ้
น้องนอตตี้สิไปโรงเรียนมื้อวานนี่คือว่าให้เล่าวแตกสามตัว
สาม
บ่
ได้สามโตกันแล้ว
มื้อวานนี่ให้ตัวใดลูกมื้อวานนี่ให้ตัวใด ฮะ
เขาก็ไม่ได้เลยก็ได้ไม่เอา
เมื่อวานนี้ให้อะไร
แต่มันเป็นเรา
บังลาเลขสิออกตัวใดลูก
ที่ดินก็ได้
เลขสิออกตัวใด ฮะ
บอกกันมันว่าบอกกันมัน
ฮะ
มันมี
ท่านมี โอ้ว่าบ่ท่านมีเอาลูกอะ เงินไปโรงเรียนหวัดดีครับอุ้ยพี่น้องเลยเบิ่ง หวัดดีครับ เอาเงินไปโรงเรียน โอ้ น้องนอตตี้ไปโรงเรียนครับมื้อวานนี้ให้เลขเล่าวแตกสามตัวว่าติปะแตน
แม่นเจ็ดเจ็ดแปดเก้า
ตัวใดก็
เจ็ดเจ็ดแปดเก้า
มื้อวานนี้ให้เจ็ดเจ็ดแปดเก้า
แม่นทั้งสามตัวสองตัวตรง
ป้าดเจ้าได้บ่วันนี้
ได้ได้ได้เบิดกลุ่มนี่ได้เบิดเซล
ขอแม่ขอแม่ไอ้ย่าขอแม่
ได้หมดคุ้ม
ย่าขอเนี่ย
ได้เซลสะหวัน
แม่ย่าขอเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเสียงเงิน
บอกแล้ว
พี่น้องเสียงเงินไว้ บังลาเลขสิออกตัวใดลูก
บอก
ฮะ
แม่แม่แม่
บอกบอกญาตูกันญาตูให้เลขตัวใด
บอกย่าตูก่อน
อันนี้
โอ้เพิ่นเพิ่นย่านเงินตัวใดลูกตัวใด เลขสิออกตัวใด
ได้ไหนล่ะ
คิดอยู่บ่ทันได้ออก
คิด โอ้คำนวณก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่งบอกมื้อวานนี่ว่า
บอกว่ามาบอกแล้ว
เจ็ดเจ็ดแปดเก้ามื้อวานนี่
บ่ถือแต่วันหัวกลุ่มนี่
บ่ถือแต่เสาหัวว่าเต้
เออ
ปาดแม่ถือกว่าล่ะแม่
แม่ว่าแบบ
แม่บ่ได้ซื้อ
แม่เอาได้ซื้อ เจ็ดเจ็ดแปดเก้าพะนะพี่น้องมื้อวานนี่เลขเล่าออก เต็มเต็ม ปาดโท
ธรรมดาดิ
ไปไหนจะไปไหนลูก ไปโรงเรียนเหรอ ไปโรงเรียนบ่ลูก ไปโรงเรียนบ่ ครับ
เป็นอะไรเนาะจังหน่อยสิเป็นอะไร
<laughs> ครับ เอาถ้าถามว่า ถ้าถามว่ามันลื่นลื่นเด็กหน่อยบ่ก็คือลื่น
แล้วแม่ว่าไอ้ย่าคือนั้นไอ้ย่าคือนั้นเนี่ยแม่แม่ย่าใหญ่แม่
โอ้ย หุยหุย
นี่นี่
หุยหุยหุย
นี่ ไม่
ยากยากหุย
ไอ้ย่าย่าย่าเนี่ยคือขนม
อืม
ย่าเนี่ย
นี่นี่นี่
หุย
ย่าเนี่ยคือขนม
อืม
เอออุ้ยอุ้ย
นี่นี่
หุย อืม
บ๊ายบายบัดบ๊ายบาย
บายบายไปโรงเรียนลูกไปโรงเรียนบายบายเออ
บ๊ายบายแม่ตู่
โอ้ ส่งจูบพร้อม มื้อวานนี่ให้เจ็ดเจ็ดแปดเก้าเข้าสามตัว เสียดายมื้อวานนี่ฝนตกเลยบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ
อีแตนก็ถือ
อืม
อีแตนก็ถือคนละหน่อยมันบอกว่า
น้ำน้ำน้ำ
แต่ว่าแต่ว่าแปดเก้าเล่ากับเขา
ไอ้ยาย่าย่าหัวย่าย่าหัว
แต่ว่า
เออ
เนี่ย
เอฟ ซี ก็ได้ยิน เอฟ ซี เว้าหลายคนอยู่
แม่ยาเนาะ
อันบอกแล้ว
แม่ยาใส่น้ำใส่
ยาน
ใส่ยี่สิบบาท
อันละ
เมื่อวานนี้เจ็ดเจ็ดแปดเก้า
บอกแล้วมานะว่าอะไร
เอาเล็กไหนเล็กไหน
โอ้
ไปจะไหน
เล็กไหนเล็กไหน
สวัสดีครับก่อนยังสิได้
เล็กไหนอ่ะบ่ให้นี้เล็ก
โอ้ยน้ำน้ำ
น้ำน้ำเล็กไหน
เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
เล็กไหนบุญ
ไอ้ยังบ่หลับนี่
เล็กไหน
หวัสดีครับเอาเงินก่อนลูกหวัสดีครับเอาเงินก่อนลูก
เออ
หวัสดีครับยารัศมีก่อนเร็วๆหวัสดีครับยารัศมีเอาเงินก่อน
เอาไม่เอา เอาให้รู้เอาเอา
เอาน้องลาว
สวัสดีครับก่อน
นั่น
เออเอาให้ยาก
เดียว
บ่แมนมันใบสีเขียว มันอยากได้ใบสีแดง
แล้วนี่ยังไงรู้นี่
สีแดงบา
แม่หัวเนี่ยแม่แม่หัวเนี่ย
ที่แดงไว้แค่พวกเดียวไว้สีแดงหมดแล้ว
เฮ็ดแมวบ่เฮ็ดงามงามเฮ็ดงามงาม
อ่ะแล้วสุดจิเปื้อนขี้ดินสุดจิเปื้อนขี้ดิน
โอ้อาจารย์จะตีแม้แต่บนเด็กจาก
เฮ็ดงามงามเฮ็ดงามงาม
อาจารย์ไปโรงเรียนแล้วพี่น้องบ่ายสองโมงเจอกันกับอาจารย์ใหม่ว่าซั่นว่า
เอา เฮ็ดงามครับครับผม
ครับผม เออ
อืม
บาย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 
เออ
ไม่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 
ยายนี่ดิ
bye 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 ก่อนลูก
ไม่
bye bye ก่อน bye bye เออไปไปไป
ไม่ โอ้ยหล่นนะหล่น
ไปเอาไปเอาไปเอาเลขมาฝากพี่น้องเพิ่นเด้อ <laughs> ได้ยินบ่ไปเอาเลขมาฝากพี่น้องเพิ่นเด้อละ
ผู้หญิงก็ถือน้ำมันแกงก็ถือน้ำมันถือน้ำมัน
เฮ็ดงามงามตลอด
อู้คนถือกหลายคักพี่น้องถือกเมิดบ้านเอาโลด
เออมันได้บอกเลย
ถือกเมิดบ้านเลยบ่แม่ถือกอันอันเจ็ดเจ็ดแปดเก้านี่ถือกเมิดบ่
แล้วแล้วมาสามตัวมันบอก
เฮ็ดเฮ็ด
เจ็ด
เฮ็ดแปดเก้าเลย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดมัน
เฮ็ดเฮ็ดแปดเก้า
มันได้ทำบ้านนี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าหกห้าตัวพุ่นนั่น
แปด บ่แม่นแปดแปดเจ็ดสี่ตัว
แม่บ่เห็นจัก
อืม
แปดเก้า
แม่บ่เห็นจักว่าว่ามันให้แล้ว
หกตัว
อืม
จะตีเรียกสองบอกได้แน่
เจ็ดเจ็ดหกตัว
อืม
บอกแล้ว
เอา
บอกแล้วเท่านั้นล่ะบอกเออ
เจ้าว่าติแม่เจ้าเจ้าถามมันบ่
เออล่ะ คือถามได้ไหมบอกแล้วเพราะนะเท่านั้นล่ะ
บ่บ่ปาก
บ่
อืม
บ่เว้า
บ่ปากบ่บอกบอกแล้วว่าเท่านั้นมันบ่ปากก็บอกเลย
คือคือ คือน้องมันบอกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแล้ว
เออ
หมู่เพิ่นไปซื้อหมดแล้วแล้วแม่ก็เลยมาถามมันอีก
เออ อืม
ว่าอั่นเลขสิออกตัวใดบ่ล่ะว่าติ
เออที่จะออกตัวอะไร
แล้วมันวางใดบัดนี้
ก็มันบอกสามตัวบ่ปากบ่บ่ปากเลยมันว่ามันบอกแล้ว
บ่ปากบ่เว้า บ่ปากบ่เว้า
มันบอกแล้ว
บอกแล้วพ
บ่ปากบ่เว้า
อนะว่าได้ให้ไหม
เออ
ว่าไปดูหน่อยคือผู้อื่นนี่บอกแล้ว
เออ
บ่ปากบ่เว้า
เออ
ก็มันเขาจะลำไรเทวตนะด่าหอดไม่ไงปุ่นลาเรียกออกตัวเลยบอกแล้วพอนะ
เออ เออ
ว่าบอกแล้วทำไมบอกว่านี่แล้ว
บ่ปากบ่เว้า
<laughs> บอกหมู่แล้วเลยว่าบ่ให้บ่บ่เว้า
บ่ปากบ่บอกบ่ปาก บ่เว้าพอนะบอกแล้วพอนะบ่ปากบ่เว้าบอกแล้ว
เออ ปาดเจ็ดเจ็ดแปดเก้ามันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างตอนนั้น
นั่นแล้ว อืม
มันออกที่ตัวแปดเจ็ด
ทักบ่ เออ
หกตัวมันออกแปดเก้าเจ็ดเจ็ดก็ออกหกตัว
เจ๊เจ๊ก็บอกของตัว
เจ็ดเจ็ดก็ออก
มันออกทางท้ายมันออกเจ็ด
เออเออเออ
แม่
มันออกแปดเจ็ด
นั่น
แปดเก้า
เจ็ดแปด แม่น
มันออกแปดเจ็ด
แปด
เก้าแปดบ่แม่นบ่ฮึ
แม่นแม่นแม่น
ไม่หันก็
มันออกแปด
แปด
ไม่หัน
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดมันออกแปดเก้าแปดเจ็ด
ก็ได้อีแตนก็ได้อีหญิงก็ได้ได้น้ำมัน
อืม ได้หมดบ้านป้า
เออบักลาบอกแม่เนี่ยมันก็ว่าอีหญิงคือกันบอกแล้วคือกันว่าอีหญิงตัวนั้นล่ะ
มาออกว่าเอาน้ำมูหรือว่า
บอกแล้วมันว่าบอกแล้ว
มาแตก
อืม
ตัวนั้นล่ะ
เล็กแตก
อืม
บ่ลำไรบ่เป็นจังหน่อยธรรมดาบ่ลำไร
อืม
กะสั่นบ่ายสองโมงเฮาก็มารอน้องนอตตี้นำกันเนาะแม่เนาะเฮายังค่อยท่าเบิ่งว่าแกสิให้ตัวใดอีก
บาทนี่บาทนี่ก็เลยมา มันก็เลยมา
อืม
นี่แกนแม่ถามกันลาแท็กซี่แล้วบอกแล้วพอนะ
อืม
มันมัน
เออ
มันให้อ่ะแม่
มัน
ให้แม่บ่
บอกแล้วเออใบมัน
มันปาก
ให้ยาย
ใหญ่นี่แหละ เออใบแห้ง
อืม
บอกแล้วบอกแล้วนะตอนนั้นล่ะ
ให้ตัวเดียวโคโล
ฮอด โอ้เขาเรียกตอนนี้ก็ถือว่าหน่อยเด้
มาไม่คือสามตัวนี้
บ่
อันนี้อันนั้นละอีนั่นกับคือ
แตกเล็กก็ให้ แตกเอาก็ให้
เนาะแม่ อัน
ไปใส่ก็ไปบ่ได้เมื่อย
คนถูกหลายติแม่ คนถูกหลายติ
หลาย
หลายอยู่
เนี่ยหลังนั้นก็ถือ
หลาย เอาคน
อี
อืม
โมโหเอาว่าเออเอาคนโมโหเอาว่าเออเอาคนโมโหเอาเออ
อีแตนก็ถือคนพวกโง่ อันอีหญิงก็ถือเขาว่าอีหญิงก็ถือหลาย
มามามาคือแตกแตกแล้ว
อืม
อีปลาอีหญิงก็เลยถามว่า
ว่าเออ แตกแตกแล้วเดียว
ตตีลูกหลาเรียกต่อเลยก็ยังมาบอกแล้วเพิ่นบอกแล้วมันก็มันอีหลีก็ถือ
เออ
แล้วบอกมันว่าคนลำไรนี่มันไม่ได้ว่าธรรมดานี่มันกัน
อืมแต่ว่าก็แปลกหนึ่งเนาะแม่เนาะ
อืม อืมอืมแปลก
หนึ่งมัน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 บอกแม่วางใดก็แม่เอาเงินให้
นะ
มแม่เอาเงินให้มันมันวางใดก็บ่เงินผู้เฒ่าว่าติ
บ่บ่เอาดอกเงินผู้เฒ่าเอาไปหยัง
เออ
เงินผู้เฒ่าพะนะมันว่ามันบ่เอาเงินผู้เฒ่า
เออ
มา
เออ
แมวเงินให้ห้าสิบบาทดอกลามันบ่เอาเงินผู้เฒ่ามาเด้มันแม่เองบ่เอาเงินผู้เฒ่าดอกพะนะ
อืม
เคยเห็นบ่ต้องหน่อยซ้ำนั่น
แต่ว่าก็มื้อนั้นเขามากางแผงลอตเตอรี่เนาะ
เออ
มันมาเอามาเอา
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่บมันบ่มีตัวออกเนาะมันบอกว่าพับไว้พับไว้มันว่า
มาเอา ว่าไอ้ไอ้แล้วนี่มันไม่ไม่ไม่แตกแตกไม่เห็นไผ่เลยไอ้แต่มันมา
บ่
เออ
ไม่เห็นไผ่เลย
มันหยิบแปดเจ็ดให้บ่
มันว่าบ่มีสิมันเถอะเนาะ
แต่เสียเลขในเนี่ย
อยู่นี่บ่มีสิมันเถอะนะบอก
เออ เออ มันมันนั่งเบิ่งแผงคักๆแล้ว แล้วมันบอกว่าพับไว้พับไว้มันว่าแหม
มันไม่หยุดเลย
ตาย
แล้วอั่นแล้วก็อันอันเด็กน้อยสองขวบนี่
แม่
ปกติแล้วมันสิบ่ได้สนใจพระเด้
บ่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 สนใจหรอก
แม่
อันนี้มันสิเบิ่งพระ มันสิเที่ยวถามตั้งแต่ว่า
เพิ่นสิเบิ่ง เขียนให้พร้อมเขียนให้พร้อมบัดนี้ก็เห็นบ่
พระหยัง อืม เออ พระหยัง
เอ
อัน้ปู่หยัง
ย
ปู่หยังมันว่าแหมเนาะป๊า
นี่เออปู่สิสิถามหาปู่บ่จังว่าจำนำสิ
ดจน
ปูถามมาปูยัง
จักหยังเนาะ
อืม
ปูยัง
อืมปู่หยังปู่หยังปู่หยังมันมา
สนใจแล้วปู
อืม
อ้ายจังว่าสองปีแทนมันสิจักหยังบ่
เจ็ดเจ็ดแปดเก้า
คัน คันขี่รถไปเดี๋ยวมันเขาก็เหลียวเบิ่งอีกเลยจังว่าทุกคนบอกว่าเหลียวเบิ่งดิ
อืม
เหลียวบ่แล้วง้อมาเหลียวเบิ่งอีกคันว่าเด็กน้อยมันสิสนใจกับผู้เฒ่าบ่อืม
บัดนี้เราต้องต้องท่ามันมื้อแลงติแม่
อืม
ต้องท่าบักน้องนอตตี้อีกมื้อแลงเขาเลิกโรงเรียนบ่ายสองบ่
ได้สอง ได้สองอ่ะเป็นนี่แต่ได้สองด้วยเหรอ
อืม
อืมก็พอดีบ่ายสองเราจั่งค่อยมาลองตั้งกล้องไลฟ์สดขึ้น
อืมอืม
เบิ่งว่าน้องเพิ่นสิเว้าเลขตัวใดเนาะ
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้นี่แม่เพิ่นก็พามาพามาพามากราบซะก่อนมาไหว้มาลาซะก่อนไปโรงเรียน เจ๊ตู่ก็เลยให้ไปร้อยหนึ่ง
อืม โอ้
ไปซื้อข้าวต้มข้าวหนม
อันอีหญิงก็ให้ร้อยหนึ่งก็ให้ประวานเก็บมือเด้อ
อืม คนถูกหลายบ่แม่
มันถือหลายอยู่ก่อนคนมันบอกถืองวด
คืออะไรนี่ก็คือ
บ่
ลูกหลา
คือใหม่ไอ้ก็นึกนิดมานิดมา
ลูกหลาเลขออกเท่าไหร่ลูกบอกแล้ว
อืม
<laughs>
<laughs>
บอกกันมันถึงอีหลีมันว่ามันคนมันอีหลี
มัวมันบอกว่าบ่ปากบ่เว้ามัน
บอก แล้ว
อืมเจ็ดเจ็ดแปดเก้า
บอกว่าบ่ปากบ่
บ่ก็มันสอบสอบมันว่ามันบอกแล้ว
บ่ปากบ่เว้า
ว่าไม่นั่น
อืมเนาะ
บ่ปากว่าเว้าก็เล่าตอนรู้ว่ามันบอกแล้ว
แต่มันว่าว่าเราคือได้เองเราเรียก
อืม
เว้าเสียวเอง
หน่อยไม่ได้ตามมันยากหรอก
มันเว้าเสียวเองมัน
อืม
ไอ้มองว่ามันว่าคือได้เอง
มันเป็นอย่างเล็กน้อยที่มาสิคือมันจะคนบ่
นี่คือลำค้านไหน
ที่แบบบุญกันที่มาเกิดที่บักนี่ไม่จะควม
แล้วกูบอกว่าเนาะ
จะคว่ำคักเนาะแม่เนาะ
ไม่จะควมกันหน่อยซ้ำนี่
เอาขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ค่ะ
เออ